ปัญหาผิวแพ้ง่าย มีสิวที่หลังเยอะมาก สำหรับคนที่แพ้คลอรีนในน้ำประปา ผื่นหลังอาบน้ำ แบมเลยจะมาแชร์ ห้า เทคนิคดีๆ พร้อมไอเทมช่วยชีวิตค่ะ ข้อที่หนึ่ง ลองหาต้นตอของการเกิดสิว ทั้งการกิน การใช้ชีวิตประจำวัน น้ำที่อาบ ที่นอนที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ น้ำที่ใช้อาบก็มีผลมากๆ เราให้มันสัมผัสผิวโดยตรง เรื่องการกินให้สังเกตก่อนเลยว่าเราเนี่ยกินของหวานบ่อยหรือเปล่า ของทอดของมัน พวกเนย นม ชีส เบเกอรี่ ชานมไข่มุก ชาไทย รวมหมดเลยค่ะ รวมถึงมาม่า ไส้กรอก ลูกชิ้น อาหารกระป๋องอยู่ในนั้นหมดเลย ลองสังเกตตัวเองดูว่าในวันที่เรากินอาหารพวกนี้ไปเนี่ย แล้ววันถัดมาหรือว่า สองสาม วันถัดมาเนี่ย สิวขึ้นไหม แบมเชื่อว่าก็ต้องมีขึ้นบ้างแหละค่ะ เพราะว่าอาหารพวกนี้มันเป็นอาหาร process แล้วก็ทำให้เกิดการเป็นสิวทั้งตามตัวหรือว่าแม้แต่ขึ้นตามหน้าเอง โดยเฉพาะการกินของหวานค่ะ ทุกคนจะสังเกตว่าเมื่อเรากินหวานปุ๊บตอนเย็นหรือว่าวันถัดไปเนี่ยจะมีสิวอักเสบสิวผื่นขึ้น นอกจากของหวานจะทำให้ผิวสิวอักเสบแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราแก่ไวทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายได้ง่ายค่ะ ถ้ากินอาหารที่มีโซเดียมเยอะหน้าบวมตัวบวม ร่างกายมันจะฟอกออกมาจากอาหารที่เรากิน ส่วนเรื่องน้ำให้เทสด้วยการเปิดใส่ภาชนะที่ใสหรือว่าภาชนะที่เราเห็นสีขุ่นของตะกอนชัดๆเปิดน้ำที่เราใช้ทุกวันนี้เลย เปิดทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็ไปสังเกตค่ะว่าเราจะเจอตะกอนหรือว่าสิ่งสกปรกพวกนั้นไหม บางบ้านเนาะก็กลิ่นของคลอรีนชัดมาก พวกนี้คือตัวการที่ทำให้เกิดผิวแพ้ง่าย เป็นผื่นคัน แล้วก็เป็นสิวขึ้นนั่นเองค่ะวิธีแก้เรื่องน้ำง่ายๆก็คือถ้าน้ำที่เราใช้แล้วเราแพ้ แล้วก็เปลี่ยนแหล่งน้ำไปใช้ที่อื่น หรือที่ง่ายไปกว่านั้นก็คือหาเครื่องกรองน้ำมาใช้ด่วนๆค่ะ นอกจากจะช่วยกรองตะกอนแล้วช่วยกรองคลอรีนได้ด้วย ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆ เหมือนเรามีน้ำสะอาดไว้ใช้กับตัว คือมันคุ้มมาก แบมรู้สึกว่ามันไม่เสียดายเงินที่เราต้องจ่ายไปซื้อของคุณภาพ แลกกับการแบบเกิดสิวแล้วก็ไปหาหมอเนี่ยหมดเป็นหมื่นเลยนะคะทุกคน ทำให้แบบทิ้งรอยไว้อีก แถมเกิดปัญหาซ้ำซาก เพราะว่าต้นเหตุมันอะเรายังกำจัดไม่ได้เลย ข้อที่สองก็คือรักษาความสะอาดของเสื้อผ้า ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน แล้วก็ผ้าเช็ดตัวที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ อันนี้คือสำคัญนะคะ ไฮไลท์ดอกจันไว้ สามร้อย ดอกเลยทุกคน ยิ่งเราเป็นคนที่มีสิวหรือว่าแพ้ง่ายแล้วเนี่ย ควรซักที่นอนอย่างน้อยๆทุกอาทิตย์ ปลอกหมอนผ้าเช็ดตัว สักทุกๆ สามถึงสี่ วัน น้อยสุดก็คืออาทิตย์ละครั้งค่ะไปตากแดด เอาไปแขวนไว้ในที่ที่ระบายอากาศ มันจะช่วยลดการอับชื้น ลดปัญหาของพวกฝุ่น พวกการแพ้ต่างๆ เสื้อผ้าที่เลือกใส่ก็ควรจะเลือกที่มันพอดีกับตัว ไม่ควรที่จะคับจนเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เกิดกลิ่นตัวเนาะ การหมักหมม แล้วก็สะสมเชื้อโรคอยู่ในนั้น คือจะทำให้สิวขึ้นอีก แล้วจะทำให้แบบมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อีกไม่ใส่เสื้อสายเดี่ยวหรือว่าถอดเสื้อนอนค่ะ คือเราเป็นคนที่แพ้ง่ายอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเราถอดเสื้อนอนเนี่ย มันจะทำให้ผิวไปสัมผัสกับพวกสิ่งที่เกิดอาการแพ้โดยตรง มันจะทำให้สิวขึ้นอยู่แบบนี้เรื่อยๆ ทุกคนลองไปทำตามดูก่อน ถ้ามันไม่ขึ้นก็คือเจอตัวต้นเหตุแล้ว ควรจะเลือกผ้าปูที่นอนที่มันเกรดดีๆเนาะ อย่างเช่น ผ้าฝ้าย ผ้าลินิน ควรเลี่ยงผ้าซาตินเลย เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยแพ้ง่ายแล้วก็คันง่ายมากๆ ถ้าคนไหนที่แพ้แบบเซนซิทีฟจริงๆเนี่ยเลือกผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าที่มาจากธรรมชาติเนาะแบบเยื่อไผ่ ราคาของผ้าปูที่นอนพวกนี้มันอาจจะเป็นราคาที่แรงไปหน่อยสำหรับการซื้อครั้งแรก แต่ว่าถ้าเทียบกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สิวลดน้อยลง การนอนมันสบายขึ้น ถ้าเอามาหารกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่เราใช้ทุกวัน แล้วใช้ได้นานๆ ถ้าเอามาหารกันเนี่ยมันก็ตกวันละไม่กี่บาทค่ะถ้าเราไปเลือกซื้อของที่มันถูกมาจะแบบอมฝุ่นเป็นที่ก่อเกิดของไรฝุ่น หรือว่าฉีกขาดง่าย ใช้ไปแป๊บๆก็ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่ ถ้าเอามาเทียบคือเราต้องซื้อบ่อยๆใช่ไหมคะ มันก็จ่ายแพงกว่าที่เราซื้อดีแบบซื้อทีเดียวไปเลย แบมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่เคยเสียดายเงินไปกับสิ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น มันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายอะเงินมันหาได้แต่คุณภาพชีวิตอะคือมันก็เอาเงินมาแลกอยู่ดีแหละส่วนการอาบน้ำแบมจะอาบ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เฉพาะการอาบน้ำเนาะ เพราะว่าให้โอกาสสบู่มันได้ทำงานก่อน ให้โอกาสสบู่มันได้ฆ่าเชื้อโรคก่อน บางคนคืออาบเสร็จถูสบู่แล้วก็ล้างเลย มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ให้เชื้อโรคมันมีโอกาสได้ตายก่อนนะใช้สบู่เหลวหรือว่าครีมเนาะที่มันมี เพราะว่ามันมี พี เอช น้อยกว่าสบู่ก้อนอยู่แล้ว มันช่วยลดการระคายเคือง แล้วก็ช่วยลดการแบบตัวสารเกิดความแพ้ในผิวเรา เลือกผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่า Hypoallergenic Non-Comedogenic หรือที่เขียนว่าสำหรับผิวบอบบาง อาบน้ำเสร็จแล้วใช้ผ้าเช็ดตัวซับผิวเบาๆ เราจะไม่ถูหรือว่าไม่เช็ดแรงๆนะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดอาการแพ้แล้วก็ระคายเคืองค่ะ ห้ามใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้า พออาบน้ำเสร็จเนี่ย บางคนอาจจะทา body oil เนาะสำหรับแบบหลังอาบน้ำ หรือว่าบางคนก็คือให้ทาครีมเนาะที่มีส่วนผสมของ moisturizer เป็น niacinamide จะดีมาก เลี่ยง ครีมเนาะที่มีน้ำหอมหรือว่าสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ในพวกพาราเบนต่างๆ เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องการเลือกน้ำแล้วก็เลือกกินอาหารที่ถูกต้อง ต่อไปแบมจะมา unbox เนาะตัวนี้ให้ดูค่ะทุกคนทุกคนอาจจะเห็นว่ามันตั้งมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแบม proudly present มากๆเลย มันคือตัวช่วยในการกรองสิ่งสกปรกกรองแม้แต่คลอรีนได้ด้วยค่ะ ที่แบมเลือกตัวกรองน้ำมา อยากให้มันแก้ปัญหาเนาะตั้งแต่ต้นเหตุเลย น้ำมันไม่สะอาด เราจะเปลี่ยนแหล่งน้ำเลยเนี่ยมันยากเพราะว่าบ้านหรือว่าหอพักเนี่ยมันเป็นระบบที่มันใช้น้ำที่เดียวกันนะทุกคน ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนหอ แต่ว่าเขตในเมืองหรือว่าเขตที่มันอยู่ละแวกเดียวกัน แหล่งน้ำมันก็มาจากแหล่งเดียวกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแบมจะมา unbox ตัวนี้ให้ดูพร้อมกับติดตั้งให้ทุกคนดูด้วย มันใช้ง่ายมากๆ เราสามารถทำเองได้เลย มีคู่มือมาให้ละเอียดมากค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อมาแล้วทำไม่ได้ ไอเทมหยุดวงจรที่ว่านี้ก็คือตัวกรองน้ำของ Philips ตัดตั้งแต่ต้นตอไปเลย สามารถต่อเข้ากับฝักบัวที่ใช้ในบ้านได้เลยค่ะ แบมเลือกใช้ Philips รุ่น เอ ดับเบิลยู พี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า สามารถลดคลอรีนและสิ่งสกปรกได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กำจัดคลอรีนที่ตกค้างสิ่งสกปรกออกจากน้ำ ความสามารถในการกรอง ห้าหมื่น ลิตร อายุการใช้งานของไส้กรองฝักบัวนาน สี่ถึงหก เดือนใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ข้อที่สี่ก็คือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสกินแคร์ให้เหมาะสมกับตัวเรา อันนี้คือสำคัญมากๆ บางคนอะไรที่เขาว่าดีก็ซื้อมาใช้ เปลืองเงินไปอีกแถมตัวเองก็ใช้ไม่ได้ แต่ว่ายังฝืนเพราะว่ามันเสียเงิน อยากจะบอกว่าให้ทิ้งไปเลย อันไหนที่ใช้แพ้ก็ให้ทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายใช้ไปจนหมดค่ารักษาแพงกว่าค่าครีมอีกค่ะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกรด salicylic acid กรดตัวนี้ค่ะมันจะมีประสิทธิภาพในการช่วยกำจัดเซลล์ที่ตายแล้ว และทำความสะอาดรูขุมขนทำให้ช่วยลดการอุดตันได้ดี ซึ่งทุกคนก็รู้กันแล้วว่าการอุดตันพวกนี้มันเป็นสาเหตุของการเกิดสิว ไม่ว่าจะเป็นแบบผิวหน้าหรือว่าผิวตามตัวก็คือมีผลห้ามบีบหรือแกะสิวเป็นสิวอักเสบให้ใช้ Benzac ทา ถ้าเป็นสิวอุดตันก็ให้ใช้เรตินอลหรือว่าวิตามิน เอ ทา ในฟอร์มยาเนี่ยมันจะได้ผลกว่าเป็นฟอร์มสกินแคร์ค่ะ มีงานวิจัยรองรับในฟอร์มยามากกว่า ถ้าเราบีบเราแค่แกะเกามัน มันจะทำให้เกิดรอยแล้วก็อักเสบเพิ่มขึ้น แถมมันจะแพร่กระจายไปบริเวณรอบๆได้ง่ายขึ้นด้วยสำหรับบางคนที่ทานยาเป็นประจำหรือว่าทานวิตามินหรืออะไรก็ตามที่มันใช้อยู่ประจำเนาะลองสังเกตว่ายาพวกนี้มีผลทำให้สิวเกิดขึ้นไหมอย่างเช่นยาคุมค่ะเพราะว่ามันมีฮอร์โมนเนาะมันทำให้เกิดสิวเป็นพวกยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้ออื่นๆเนาะหรือว่ายาบางตัวที่มันมีส่วนผสมที่ทำให้เกิดสิวเนี่ยแล้วเราใช้เป็นประจำอันนี้ควรไปปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชก่อนใช้ทุกครั้งนะคะในส่วนของสกินแคร์หรือว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือครีมกันแดดค่ะทุกคน กันแดดเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าวันนั้นจะไม่มีแดดจะฝนตกหรือว่าแม้แต่หิมะตกอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหน เราก็ควรทากันแดดไว้ค่ะ ที่เรารู้กันอยู่ว่ากันแดดเนี่ยมันจะปกป้องเราจากการอักเสบที่เกิดจากแสงแดด หน้าจอโทรศัพท์ หรือว่าหน้าจอที่เราใช้อยู่ทุกวัน รวมไปถึงรังสีต่างๆ ที่ตาเรามองไม่เห็น ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า อย่างที่แบมชอบบอกไปทุกๆคลิปที่แบมทำมาเลยก็คือ ดูแลตัวเองให้ดีทั้งด้านของการกิน การออกกำลังกาย แล้วก็การนอนหลับให้เพียงพอ ถ้าออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกให้รีบอาบน้ำหลังจากที่เสร็จกิจกรรม เพราะว่าอย่าไปปล่อยทิ้งให้มันแห้งเอง อย่าไปปล่อยไว้นาน นอกจากจะมีกลิ่นตัวแล้วเนี่ย มันยังทำให้แบคทีเรียสะสม แล้วก็ทำให้เกิดสิวได้ด้วย ดื่มน้ำวันละ สอง ลิตรต่อวันเป็นอย่างต่ำ อย่างตัวแบมเองที่ขึ้นวอร์ดจะไม่ค่อยมีเวลาได้ recognize หรือว่าได้แบบใส่ใจเรื่องการกินน้ำขนาดนั้น แบมเลยแก้ปัญหาด้วยการพกขวดน้ำขวดใหญ่ค่ะ ขึ้นไปวอร์ดด้วยเลย แล้วก็เขียนชื่อเราติดไว้ ถ้านึกได้หรือว่าเห็นขวดนั้นเนี่ย แบมก็จะเอามาดื่ม ไม่ให้ตัวเอง dehydrate ด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องแบบสุขภาพได้ดียิ่งขึ้น วางให้มันอยู่ในสายตาเราตลอดค่ะ ถ้าวางแป๊บๆก็แวะมาดื่มได้ คือไม่ต้องกลัวว่าแบบกินแล้วชอบปวดฉี่บ่อย ฉี่ก็ไปอยากฉี่ก็ไปเข้าห้องน้ำค่ะ พอเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยให้ทุกคนพกทิชชู่ไปด้วย โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็ควรจะพกไปด้วยนะ หลังจากที่เสร็จธุระแล้วเนี่ย ล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้ทิชชู่เนี่ยซับให้แห้ง อย่าปล่อยให้มันอับชื้น หรือว่าล้างเสร็จก็คือแบบใส่กางเกงเลย มันจะทำให้เป็นผื่นขึ้นง่าย แล้วก็มันจะเสียดสีเนาะ ทำให้แบบผิวตรงนั้นอ่ะ มันบอบบางอยู่แล้ว เราควรที่จะรักษาความสะอาดไม่ปล่อยให้มันอับชื้นค่ะ มันจะเป็นผื่น เป็นสิว หรือว่าแบบทำให้เกิดอาการคันสำหรับคุณผู้หญิงต้องล้างและซับจากข้างหน้าไปข้างหลังเสมอ เพราะว่าลดการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะค่ะ ส่วนเรื่องการกินคือเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารที่แบมพูดไปต้นคลิปควรเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะ เช่นพวกผักใบเขียวเนาะ ผักหลายๆสี ผลไม้ที่ไม่หวานมากช่วยลดอาการอักเสบ ธัญพืชเต็มเมล็ด สัตว์เนื้อขาว หรือว่าเนื้อที่ไม่ติดมัน ไขมันดีค่ะ เช่นพวกอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ปลาเพื่อช่วยดีท็อกซ์ผิวเนาะ ทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้น ลดการอักเสบค่ะ ถ้าเราดูแลตัวเองได้ดีเนี่ย ร่างกายข้างในมันจะฟ้องออกมาผ่านข้างนอก ทำให้ผิวดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น มั่นใจมากยิ่งขึ้นบุคลิกภาพภายนอกที่ดีเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสำคัญมากๆในชีวิตทุกวันนี้ มันทำให้เรามีการงานที่ดีขึ้น มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แถมยังมีความมั่นใจมากขึ้นอีกด้วย แบมอ่านหนังสือชอบประโยคนี้มากๆเลย นั่นก็คือคนขี้เหร่คือคนที่ขี้เหนียวในการที่จะลงทุนในรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเอง ในการพัฒนาตัวเอง รวมไปถึงการยอมจ่ายเพื่อแลกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง คือแบมคิดว่ามันก็จริงนะ มันก็ต้องยอมแลกค่ะ แลกกับการกินอาหารที่ดีขึ้น แลกกับการไม่ได้ปาร์ตี้ไปสังสรรค์ การเปลี่ยนแปลงตัวเองที่แบมว่าไปนี้ มันรวมไปถึงการรักตัวเองให้มากขึ้น เคารพตัวเองมากขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มันก็คุ้มค่าแก่การลงทุนอยู่แล้วค่ะ พิกัดตัวกรองอยู่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ซื้อครั้งเดียวแต่ใช้งานได้นาน สี่ถึงหก เดือนเลย ลดค่าใช้จ่ายในการไปรักษาสิวที่คลินิกหลักหมื่น แถมยังทิ้งรอยให้รักษารอยไปเลเซอร์ต่ออีกด้วยกำจัดปัญหาตัวต้นเหตุไปทีเดียว ลงทุนกับตัวเองไม่มีคำว่าขาดทุนเลยสักวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Winter Nov ด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปแนวไหนออกมาสามารถคอมเมนต์แล้วก็แชร์ความคิดเห็นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย